เสียงอันคำรนกึกก้อง ประกาศแซ่สองถึงความยิ่งใหญ่คู่บ้านคู่เมือง นับแต่การก่อร่างสร้างชุมชนในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ กุยหรือกวย ถือว่าเป็นชนกลุ่มแรกๆที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณพื้นที่นี้ แม้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จะยังไม่อาจชี้ชัดได้ว่าชาวกุยหรือกวย อพยพมายังดินแดนแห่งนี้เมื่อใด มาจากที่ใดหรือมาด้วยเหตุผลใด แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ คือกลุ่มชาติพันธุ์นี้ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญและตั้งถิ่นฐานอย่างยาวนานในพื้นที่ภาคอีสานตอนใต้ ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งพระมหากษัตริย์ไทย ชาวกุยได้มาตั้งเรือนตั้งบ้านอยู่ในแถบจังหวัดบุรีรัมย์อุบลราชธานีนครราชสีมา มหาสารคามศรีสะเกษ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดสุรินทร์ วิถีแห่งชาวกุยเชี่ยวชาญในการคล้องช้างป่ามาเลี้ยงไว้ใช้งานณที่แห่งนี้ช้างและผู้คนดำรงอยู่ร่วมกันเสมือนญาติพี่น้อง ผูกพันแน่นแฟ้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้การเลี้ยงช้างของชาวกุยเป็นวิถีที่สืบทอดมาแต่โบราณ ไม่ใช่เพียงการเลี้ยงไว้ใช้งาน แต่คือการดูแลดุจสมาชิกในครอบครัว เป็นมรดกที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ความรักและสายใหญ่ระหว่างคนกับช้างแน่นแฟ้นลึกซึ้ง จนต่างเข้าใจและรับรู้จิตใจของกันและกัน นับเป็นความผูกพันอันน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ด้วยลักษณะผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธ พราหมณ์และผี มีการเซ่นไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามศาสนาพุทธและพราหมณ์ ผสมผสานไปกับผีพื้นเมือง โดยเฉพาะผีประกำ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาร่วมกันของคนในตระกูล โดยมีโรงประกำตั้งอยู่ด้านหน้าของบ้านต้นตระกูล แล้วทำพิธีเซ่นไหว้ผีประกำประจำตระกูลในโอกาสต่างๆหรือในวาระที่ครอบครัวมีงานสำคัญสำคัญเสมอ หนังควาย ถูกนำมาตัดให้เป็นริ้วตากแห้ง จากนั้น จะถูกปั่นเป็นสามเกลียว โดยสามเส้นบิดรวมกัน จนได้เชือกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว มีความยาวประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตร จากนั้น จะมีพิธีอัญเชิญผีประกำ ซึ่งเป็นวิญญาณบรรพบุรุษ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวกูยเคารพบูชา ให้เข้ามาสิงสถิตในเชือกประกำนี้ พระครูประกำ คือตัวแทนเทพที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ ตามความเชื่อของคนเลี้ยงช้าง และสิ่งที่องค์พระครูได้มอบแก่มนุษย์นั่นก็คือเทพอาวุธ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการคล้องช้างและบังคับช้าง ไม่ว่าจะเป็นเชือกประกำและขอช้าง
ตาเด้อพระครูประกำสุธิประกำสุโธประกำสุตะประกำที่ศักดิ์สิทธิ์ในก่อนเจ้าจะกดเจียงอ่อนมือเด้อหนูตรวจไม่ตรวจ
กว่าที่ช้างป่า งามๆตัวหนึ่ง จะกลายมาเป็นช้างบ้าน
ตรวจเกะตรวจมีตรวจหมากตรวจเยี่ยมตรวจโตจะเอมทุ่มจะเชอจะสวัสดีตรวจหญ้าตรวจสามตรวจนาจะอ่อนบืนอาเจียงเด้อบืนอาเจียงโจจะอ่อนจาลีเด้อหนูตรวจไม่ตรวจเอ้ย
ที่ทำงานอย่างอดทน ก็ต้องผ่านภูมิปัญญาแห่งชาวกูยมาหลายขั้นตอน โดยเฉพาะแรกสุดก็คือ ขั้นตอนการไล่คล้องช้างในป่า
จะภูจะผาจะบวกจะร้องจะดงจะดอนเอ้ยก็ว่าลูกหลานออกไปพ้นชาเอาพ้นอาเจียงได้จะกดจะเจียงอ่อนบืนจูเด้อบืนบ่าบืนไป
หรือที่เรียกกันว่า โพนช้าง การโพนช้างในแต่ละครั้ง
โจโตยุงได้อ่อนจาลีได้เสน่ห์เลียงอ่อนอ่อนลอยเรือดูจวงจวงเอ้ย
ก่อนที่ชาวกูย จะก้าวย่างออกสู่ป่าใหญ่
เอาปอกบืนเด้อสาธุ
สิ่งสำคัญ คือพิธีกรรมอันเข้มขลัง
สาธุเด้อไงอ่อนงานซ้ำจะกดจะกดอาเจียง
ที่จะปลุกขวัญและเพิ่มพลังใจแก่ผู้ร่วมพิธี
กูเจียงบืนบืนเจียงโขเจียงกันเจียงสะเดอจุมรอเป็นจำแรกที่ราใจราเนาะก็
พิธีนั้น กระทำโดยครูบาอาวุโส
อ่อนบืนเด้อว่าบืนบ่าบืนไปบืนปอนบืนเรื่องจู้
ผู้ทรงภูมิ และ สืบสานมนต์คาถาที่ชาวกูย
แน่บืนใจดุมก็อ่อนจ้าลีได้ลูกทวดไม่ทวดเอ้ย
ต่างน้อมศรัทธาและเคารพบูชา ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เรียกขานกันว่า พิธีเส้นผีประกรรม บรรพบุรุษชาวกูยเชื่อกันว่า ผีที่ศาลประกรรมนั้น
เออไงไงออกไงกำลังจะพูดนะเจียงได้จะแน่จะกูจะเจียงอดอยู่อดบืนหมวยบืนบ้าบืนไป
มีอำนาจบังคับช้างป่าให้เชื่องลงได้ พิธีนี้ถือว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์
กูจะจะอ่อนกอดเจ็บกอดรางอ่อนออบปอบเยอะบืนอ่อนมีความสุขกันเจริญเด้
โดยผู้ที่จะออกไปโพนช้าง จะต้องปฏิบัติตามข้อห้ามต่างๆอย่างเคร่งครัด
อจะได้ รอดปีปลอดชาติอันนี้โรคภัยไข้เจ็บจะอ่อน
และแม้แต่ช้างต่อ
จะเบียดเบียนเด้อลูกเอ้
ก็ต้องรับการบำรุงอย่างเต็มที่เพื่อให้มีกำลังปะทะกับช้างป่าได้
ย
โพนช้างหรือคล้องช้างป่าเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นและเสี่ยงอันตรายอย่างมาก เพราะช้างป่าดุร้ายปราดเปรียวและมีเรี่ยวแรงมหาศาล กระนั้นหนุ่มชาวกุยทั้งหลายก็ไม่ได้ขยาดหวาดหวั่น เพราะถือว่าการมีชีวิตรอดจากการโพนช้างคือเครื่องหมายยืนยันความเป็นชายชาตรีโดยสมบูรณ์ และ ช้างที่โพนได้ก็คือรางวัลแห่งความหาญกล้าและเป็นเกียรติยศแก่วงตระกูลตราบนานเท่านาน ทะเลช้างแห่งจังหวัดสุรินทร์ เป็นประจักษ์พยานถึงความยิ่งใหญ่ ของการเป็นเมืองแห่งช้าง เมืองแห่งภูมิปัญญาบรรพชนชาวกูย ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยศาสตร์แห่งช้างอันสืบทอดจากบรรพชนสู่ลูกหลาน มิใช่เพียงความรู้ หากคือมรดกอันล้ำค่าเกินกว่าจะประเมินเป็นราคาได้ และมิใช่เพียงมรดกของชาวกูยสุรินทร์ หากยังเป็นสมบัติอันทรงคุณค่าของแผ่นดินไทย ที่หาสิ่งใดเสมอเหมือนไม่ได้ ด้วยเหตุนี้คชศาสตร์ชาวกูย จึงได้รับการยกย่องเชิดชู จากกระทรวงวัฒนธรรม ให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สายใหญ่สายรักประจักษ์ค่า ความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ของคนและช้าง ส่องสะท้อนความดีงามของผืนแผ่นดิน เปล่งปรากฏเป็นความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของโลก ชาวสุรินทร์และชาวไทยทั้งผอง จึงต่างตั้งปณิธานที่จะสืบสานคุณค่าของ สุรินทร์เมืองช้าง ไปตราบนิจนิรันดร์